สวัสดีสิ้นเดือนกันยาแล้วนะครับ ไวๆนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเดือนใหม่อีกแล้วนะ Morning ยามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งกับกาแฟทิปปิก้าหอมๆจากบริเวณเหมือนเดิมนะครับเพื่อนเช้านี้นะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่แบบสดชื่นสดชื่นด้วยกาแฟหอมๆก่อนสัก2ช็อตนะ จากหม้อต้มโมคาพอต3 cup นะครับ ได้ออกมา2ช็อตนะ กินแค่2ช็อตเช้านี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะครับ สบายๆนะ กาแฟทิปปิก้าจากบริเวณเป็นกาแฟโบราณหอมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเทดื่มกันเลยครับ เทลงบนน้ำนะครับ เป็นรองแบ็คเหมือนเดิมนะเพื่อน Morning ครับเพื่อนๆ